เช้านี้กับลำไยนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ แม่ควานอัปเดตนะคะ ตอนเช้าๆของแม่พังลำไยนะคะ หลังจากนะคะที่ทำความสะอาดนะคะพ่อควานทำความสะอาดบ้านออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะพาน้องมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำตอนเช้าๆเพื่อที่จะได้เดินออกกำลังกายนะคะ กับกิจวัตรประจำวันของแม่ลำไยนะคะ แม่แกก็เลยมาอัปเดตตรงอาบน้ำให้ได้ดูกันนะคะ อาบน้ำเช้าๆนะคะ ของลำไยของเรานะคะพ่อควานจะพาออกกำลังกายวันละนะคะ วันละสองวันละไปกลับนี่ก็ประมาณ5 กิโลนะคะ กับกิจวัตรของแม่พังลำไยของเรานะคะ นี่ก็อาบน้ำก่อนนะคะ ทุกท่านคะ มาอาบน้ำก่อนเลยนะคะ พ่อควานเขาจะให้อาบน้ำเลยนะคะ อาบน้ำให้กับแม่พังลำไยทุกเช้า พออาบน้ำเสร็จนะคะ ก็จะพาเดินออกกำลังกายนะคะ เดินไกลนะคะ เดินไกล ในแต่ละวันเนาะ พอกลับมาก็จะอาบน้ำกินน้ำแล้วก็จะ เอาไปพักตกที่เขาพักนี่แหละค่ะ ดูนะคะพ่อควานจะทำความสะอาดทุกวันให้แม่พังลำไยของเรา กับการอาบน้ำนะคะ กับช้างท้องเชือกนี้นะคะ ทุกเช้ากับการอาบน้ำแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าแม่ควานก็เลย มาอัปเดตให้ท่านได้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้เดินตามลำไยนะคะ เพราะมัน เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ <laughs> ฝนตกนะคะ จะเฉอะแฉะไปนิดนึงนะคะ มาให้แม่ๆได้ดูนะคะ ว่าลำไยอาบน้ำนะคะ เช้าๆนะคะ กับ การทำความสะอาดนะคะ เป็นกิจวัตรสำหรับลำไยไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช้างท้องที่ใกล้คลอดแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เข้า 21 เดือนแล้วนะคะ เพราะ เข้าได้ประมาณ 6-7 วันแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ลำไยด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่พังลำไยเชือกนี้ด้วยนะคะ ในแต่ละวันเนาะ หาคะแนนเพื่อที่จะได้บำรุงนะคะ ต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะได้หาแปลงอ้อยนะคะแม่ควานกำลังหาแปลงอ้อยไว้ให้นะคะ เพราะว่า น้องก็ใกล้คลอดแล้วนะคะลำไยเป็นช้างที่ชอบอ้อยมากๆเลยนะคะ ยังขาดคะแนนแปลงอ้อยอยู่นะคะ ประมาณ 5,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะ แปลงอ้อยเขาเอา 7,500 นะคะ แม่ควานได้ไปแล้ว 22,500 นะคะ ยังขาดอยู่ที่ 5,000 นะคะ
มาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
ก็สะสมคะแนนในแต่ละวันนะคะ เพื่อแม่พังลำไยของเรานะคะเพราะเป็นช้างที่
ขึ้นมา มาขึ้นมา ไหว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 มาขึ้นมา
ใกล้คลอดแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
เอา
พ่อควานก็จะทำความสะอาดประมาณนี้เลยนะคะ
ใหญ่
ทำความสะอาดให้แม่พังลำไยเลยนะคะ
ดีอากาศดีนี่ลำไย
นี่เลยนะคะอาลาวดุนๆนะครับ อาลาวดุนๆนี่สุดท้ายมาปล่อยเดือน
เอา
แม่ควานไม่ได้ตามมาพ่อควานก็จะถูนะคะ ถูหลังให้ลำไยโอ้ไม่มีอะไรกินเลยจ้านะคะ ไม่มีอะไรกินเลยนะคะลำไยนะคะ เดี๋ยวกลับมานะคะสายๆนะคะ เราก็จะมา อัปเดตนะคะขายผลไม้นะคะรอให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเมตตานะคะลำไยจ๋า
นี่ไอ้
ดูนะคะท้องของลำไยลงมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ดูท้องนะคะพ่อควานก็จะทำความสะอาดให้
โอ้ ยเฮ้ย เดี๋ยวแม่ ไปเลยนะ
จะคลอดตอนไหนเนาะลำไยเราดูท้องนะคะองลุงเลยนะคะท้องป่องเลยนะคะ
โอ้ยใหญ่ถอยมาพี่มา มานี่มา นี่หันมานี่
อาบน้ำทำความสะอาดในแต่ละวันทุกๆเช้านะคะ ทำความสะอาดเสร็จก็จะพาเดินออกกำลังกายหลังจากเดินออกกำลังกายเสร็จก็จะมาอาบน้ำแล้วก็จะพักนะคะนี่เลยนะคะ ในพังของเรา
เล่นมั่วเลย
เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
เล่นมั่ว
ดูท้องนะคะแตกนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าท้องลำไยจะแตกนะคะ
เอามาที่แค่
นี่เลยนะคะเดี๋ยวดูให้ดูชัดๆเลยนะคะ ดูแตกเลยนะคะเป็นคืบๆเลยนะคะนี่เลยนะคะแตกมากๆเลยนะคะลำไยของเราเนาะ พ่อควานก็จะถูทำความสะอาดให้น้องนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะกับการทำความสะอาดก่อน เดินทุกเช้านะคะกิจวัตรเลยนะคะจนกระทั่งคลอดนะคะ
เออ
กิจวัตรการอาบน้ำเดินออกกำลังกายนะคะจนกว่าน้องจะคลอดนะคะไม่ได้หยุดเลยนะคะ
ว่ากันนะมันได้นั่นจ้ะ
ไม่มีวันหยุดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะขึ้นขี่เพื่อที่จะเดินแล้วนะคะ
แม่ ถอยลดลงพี่ถอย
นี่นะคะ พ่อควานก็จะขึ้นขี่นะคะ
อีไอ้โอ้ย โอ้ย
แล้วก็จะพาน้องเดินนะคะ แม่ควานไม่ได้เดินตามนะคะเดี๋ยว 2-3 วันนะคะจะอัปเดตอากาศพาน้องเดินนะคะ วันนี้แม่ควานมีธุระนะคะมีธุระ เกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้านเนาะ ช่วง 2-3 วันนี้มีธุระนะคะก็เลยไม่ได้เดินตามแม่พังลำไยนะคะ พ่อควานก็จะเดินนะคะ เดินกับเช้าๆนะคะ ทุกๆวันนะคะจะไม่มีวันหยุดเลยนะคะจะเดินจนกว่าน้องจะคลอดนะคะ นี่เลยนะคะจะเดินไปถนนสายนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดินจนประมาณ ไปก็ประมาณ2 กิโลนะคะ2 กิโลกว่านะคะ กลับมาก็2 กิโลกว่าก็วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าวันละ5 กิโลต่อวันนะคะสำหรับการเดินช่วงเช้าๆของแม่พังลำไยช้างท้องเชือกนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาอาบน้ำเดินทุกวันเลยนะคะ พอดีแม่แขติดภาระกองทุนหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้พาน้องเดินนะคะต้องทำเอกสารนะคะ นี่นะคะ การอัปเดตของลำไยในแต่ละเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ฝากทุกท่านนะคะ เมตตานะคะแม่พังลำไยช้างท้องใกล้คลอดเชือกนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋าถ้าท่านไหนผ่านมาชมคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจช่วงน้องนะคะ ขายผลไม้นะคะ ช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ เราก็จะเริ่มขายผลไม้แล้วนะคะ แม่ควานยืดระยะนะคะ เพราะว่าลำไยจะนอนเร็วนะคะ 3 ทุ่มน้องก็นอนแล้วนะคะ ขอบพระคุณกับทุกๆคะแนนนะคะ อยากฝากแม่พังเชือกนี้นะคะ ไว้ในความอุปการะช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะเงียบเหลือเกินนะคะอ่ะ แม่ควานขออนุญาตเลยนะคะกราบขอบพระคุณกับทุกๆคะแนนที่เมตตาในแต่ละวันนะคะ สาธุบุญนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ